วันนี้เรามาเดินเที่ยวกันนะครับ ชิลๆแต่แก๊งก็แยกย้ายกันไป บางคนก็ช้อปปิ้งบ้าง บางคนก็ไปหาเพื่อนบ้างนะครับ อันนี้มาถ่ายรูปเล่นกันแถวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ย่านแบบ Square Albert Square นะครับสำหรับนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป ที่นี่ตึกจะสวยมาก นะฮะ เดี๋ยวเราจะไป โบสถ์นะครับ ที่เป็น โบสถ์ขึ้นชื่อที่นี่อ่ะยังเห็นด้านหลังตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าที่นี่เขาจะมีสัญลักษณ์นะครับของผึ้งอยู่เยอะมากนะครับ เพราะว่าประชากรที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนผึ้งงานนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ย เมืองแมนเชสเตอร์ก็เป็นเมืองอันดับต้นๆนะครับ ในการ สร้างนะครับ แล้วก็ ช่วยกันทำให้อุตสาหกรรมเนี่ย พัฒนา บรรยากาศของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ตรงข้ามนั่นเป็นThe Water House จะไปนี่ไหมชิน ไอ Museum Industrial อ่ะ เอ็ม search เจอละ
เออที่พี่เขาพูดไง
ใช
เขาจะไปเหรอ
่
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทันไหมเพราะว่าเที่ยงแล้ว มันปิดเร็วแล้วไม่
เข้าได้ดิทำไมจะเข้าไม่ได้อ่ะ บรรยากาศในเมือง เดี๋ยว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  <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ชินถ่ายรูปคู่กับตีนหน่อย <laughs> คู่กับส้นตีน Hello. อายุของโบสถ์นี้นะครับ มีอายุ 1,000 ปีแล้วนะครับ ดูหิน มื้อเที่ยงนะครับ แต่ <laughs> กินเกือบบ่ายสองแล้ว ก็มากินอาหารเม็กซิกันนะครับ สั่งทาโก้ เดี๋ยวจะเดินไปสั่งที่บาร์นะครับ ที่นี่ส่วนใหญ่ร้านอาหารนะครับ วัฒนธรรมของเขาก็คือต้องไปเดินสั่งที่บาร์นะครับ แล้วก็ยกมากินนะครับ ส่วนจะให้ทิปอะไรก็วางไว้ที่โต๊ะได้เลย เมื่อกี้นี้อย่างตอนมาเนี่ย ก็จะเห็นเป็นเงินวางไว้ ก็เป็นทิปนะครับของพนักงานนะ อากาศตอนนี้กำลังดีเลย โอ้โห คนที่นี่กินเบียร์กันตั้งแต่กลางวัน ตั้งแต่ช่วงบ่าย อากาศเย็นนะครับ แต่ถ้าที่ไทยนี่ โอ้โห อากาศร้อนแบบนี้กินเบียร์นี่ตายอ่ะนะครับ มื้อกลางวันของเรานะครับที่ร้านนี้
มื้อแรกมื้อที่เขาจองให้แบบรวมอาหารแล้วก็ตอนชิมลองจองจอง
อันนี้มาอังกฤษมาแมนเชสเตอร์ก็ต้องกิน apple cider แล้วก็วันนี้กินอาหารเม็กซิกัน
ฉีดยาขึ้นมาเป็นอะไร
เดี๋ยวเราจะไปอันนี้นะครับ จะไป museum กันนะครับ เรานั่ง tram ไปนะครับนั่งสายสีชมพูเพราะเราซื้อตั๋ว
เสียตัววันมาแล้ว
one day ใช่ป่ะ
เสียเท่าไหร่
เดี๋ยวนั่งไป 3สถานี
วันตก วันละ 3.4นะ
ตกวันละ 3.40 ปอนด์นะครับ ก็ประมาณ100กว่าบาทกับ200 100ปลายๆเดี๋ยวเรานั่งไป2สถานีนะครับ ก็เดินต่ออีก6นาทีนะครับ
This is a service to East Didsbury. The next stop will be Cornwall.
ถึงแล้ว เดี๋ยวดูว่าเราต้องเดินไปไหนต่อ
ทางเดียวแหละ
ทางนี้ทางเดียวใช่ น่าจะอยู่แถวๆนู้นนะ คืออันนี้แหละชิน ใช่ พิพิธภัณฑ์นี้แหละ ถ้าไม่ใช่นี่เดี๋ยวให้ถีบหน้าข้างหน้าพิพิธภัณฑ์เลย
เอาจริง
เดี๋ยวล้างหน้ารอเลย
เมาเมาด้วยนะ พี่น้องเด็กไอ้คนเมาโคตรเหี้ย เล็กด้วยนะ
สรุปไม่ใช่นะครับ
เรียกสัก
ถ้าไม่ใช่นี่เดี๋ยวให้ถีบหน้าข้างหน้าพิพิธภัณฑ์เลย
Nice music.
<laughs> ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปตึก นี่ไง ใช่ป่ะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายป่ะ ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปตึกนะครับ หรือว่าชอบการ เขาเรียกอะไรอ่ะ การเที่ยวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม หรือว่าดูเมืองเก่านะฮะ เหมาะมากเลยที่นี่ ตึกก็จะดูเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
มีแต่สวยๆมึงดูเอ็มดูนี่ดิ
เฮ้ยสวยสวยสวยเอ้ยอยากถ่ายรูปอ่ะ ถึงละเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับเดี๋ยวข้ามถนนก่อนอื่น
อยู่ที่นี่ไม่ ต้องเสียตังค์นะ คิดว่าต้อง
น่าจะต้องนะ
ฮะ
น่าจะต้องเสียแหละไม่ฟรี เขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ต้องมา automatic door ครับที่นี่ ส่วนใหญ่ที่นี่นะครับจะฟรี อย่างโบสถ์ที่เราเข้าไปมาก็ฟรีนะครับ จะไม่เสียค่า ticket นะครับ แต่จะเป็นการให้บริจาคนะครับ เหมือนเป็นค่าทำนุบำรุงอะไรประมาณนี้
ข้างล่างแน่เลย
ข้างล่างเป็นห้องน้ำปกติแต่เข้าห้องน้ำก่อน
โอ้อันนี้เป็น ผู้ บริการกับ
เมื่อกี้กินเบียร์มาปวดฉี่มาก นี่ฮะ นี่คือความน่ารักคือเขาจะไม่เก็บค่าตั๋วคือให้เดินชมฟรี
แล้วแต่ที่ด้วยแหละ
ก็แล้วแต่เราจะให้เขา แต่ก็บางทีอาจจะต้องเสีย ticket นะ
แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ museum นะสิถ้าเป็น museum
ใช่ เพราะว่าเขาอยากให้เราออกมาเห็น คือเขาภูมิใจมาก อย่างอุตสาหกรรม museum ของเขาเนี่ย คือเขาภูมิใจมากกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมของเขา นี่มีล็อกเกอร์ด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวขอกิบก่อนเข้าห้องน้ำ
แต่บอกสอนกูด้วยดี
เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวรถจักร อ้าว พี่มา พี่ไก่ นี่ไง นี่ใช่ที่ที่พี่แนะนำป่ะ
ใช่ใช่
พี่มาตั้งแต่เช้าก็อยู่ที่นี่ตลอด
เออ
เปล่าเปล่าเพิ่งมาได้สักชั่วโมงหนึ่งมันเดินได้สองชั้นก็เล่นอะไรจนหมดแล้วเนี่ย
เลยใช่ไหม
มีอะไรเล่นบ้าง
อะไรน่าสนใจ
ข้างบนมันจะมีให้เล่นตอนแรกเดินตรงเนี้ยดูเบื่อเบื่อหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นอ่านอ่านแล้วก็อ่านประวัติเมืองแมนเชสเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะ อ่า ครับ
ข้างในมันจะมีแบบ เหมือนแบบเป็นให้เล่นแบบว่าเวลาตะขาบอะไรเงี้ยเป็นเชือกอะไรพวกเนี้ยข้างบนมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเครื่องเล่นอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ให้เราทดลองวิทยาศาสตร์อะไรอย่าง
อ๋อ
อื
เงี้ยก็สนุกดีเมื่อกี้ขึ้นไปเล่นมาเพิ่งลงมาเนี่ย
ม เออ ได้ได้แล้วนี่
คุ้มมาก
จะไปไหนต่อ
ฟรีด้วย เดี๋ยวว่าจะเข้าไปในเมือง
เอาเข้ามาในเมือง
ก็เดี๋ยว
เข้าโบสถ์แถวห้องสมุดไปหมดแล้วใช่ไหม
เออไปโบสถ์มาสวยมากโบสถ์ของแมนเชสเตอร์
โหมดตัวไหนอ่ะ
อ่า ตัวไหนนะ ที่มันเป็นโบสถ์พันปีอะครับ
มีมัน search แมนเชสเตอร์ใช่ไหมเยอะแยะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวนะไม่รู้มันปิดยังเนี่ยพอดีรีบเดี๋ยวต้องรีบรีบเข้าไปดูไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง search ดู
อ่าโบสถ์พันปี อ่าเดี๋ยวลองดูลองดู
มันอยู่ใกล้กับห้างที่เราอยู่หลัง
มัน
museum ฟุตบอลเลยอะ
อ๋อเห็นอันนั้นละเห็นมันเขียนโบสถ์อยู่
อ่าใช่ใช่ใช่หลังฟุตบอล museum ฟุตบอล International Museum น้อยหมูน้อยเขามีอะไรให้เล่นด้วยหมูน้อย
ที่มัน ใหญ่ๆจะนั่งอ่านก่อนไหม
ได้
The short cotton fibres, the really light ones, get flown to the top, tangled on these bristles that are a little bit like metal Velcro, and it gets combed off just here. It looks like you've had a bit falling out here, so let's take a look at This.
เมื่อกี้นะครับที่ให้ดูว่าจะเป็นการทำผ้าคอตตอนนะครับ แต่นี่ไง นี่เขาบอกว่ามีเกมให้เล่น โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จริงปะเนี่ย ชั้นสอง เยอะเหนื่อย ขึ้นไปชั้นสองเลยไหม ชั้นหนึ่งมีอะไร
มีคนที่อ้วนๆด้วย
มี running rope ด้วย
อ้วนปะ
มีอะไรอ่ะ ปั่นจักรยานดิ อ๋อ เฮ้ย ชิ้น อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันทำตามอ่ะ
หันปั่นเร็วปั่นเร็ว เฮ้ย ชิน
เฮ้ย
ชินเป็นโครงกระดูกชินหันมอง นี่ครับ มือถือโนเกียสมัยก่อน แล้วก็ให้จับด้วยเฮ้ยเจ๋งมาเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้
มาจับปะ
ได้
โอ้ย
อะไร นี่ครับ อากาศช่วงเย็นมันก็จะเย็นเย็น ไม่เย็นหน่อยอะเย็นมากเลย
Like
วันนี้เราก็ได้เก็บบรรยากาศนะครับในเมืองแมนเชสเตอร์ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเนี่ย เราก็คงจะได้กลับมาอีกนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะนั่ง tram นะครับ กลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เพื่อเข้าที่พัก ของทีมฟุตบอลของเรา คนเยอะน่าดูเลยนะช่วงเย็น เราควรจะรอตรงไหนดี ข้างหน้านี้แล้วกัน
ลงมาฝั่งนี้ปะ
อะไรนะ ไปทางนู้นโอเค
ตั๋วยังไม่ได้ใช้เลยนะ
อะไรนะ
ตั๋วเนี่ย
ตั๋วอะไรอ่ะ
ตั๋วแทมอะ
เอ้า ก็นั่งแทมนี่ไง
ก็นั่นแต่หมายถึงไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้
ก็โอเคแล้วใช้แค่นี้
นี่นะถ้าไม่ซื้อก็ได้
เดี๋ยว ก็จะดูเป็นคนเหี้ยทันที คือ tram ที่นี่
ตั๋ว ไหน
นะครับ เขาจะไม่มีการสแกนหรือว่าจะสอดบัตรเข้าผ่านประตูอะไร ก็คือใช้ระบบของความซื่อสัตย์ล้วนๆเลย คือซื้อบัตรนะครับ จะเป็นบัตร เที่ยวเดียวนะครับ บัตรไปกลับหรือว่าจะ all day ที่นี่จะไม่มีการตรวจนะครับ แต่จะมีการสุ่มตรวจในบางครั้งนะครับ คือเราถือบัตรไว้เนี่ย เราไม่ต้องแสดงให้ใครดูเลยนะครับ เนี่ยทั้งวันยังไม่เคยโดนตรวจเลยนะครับ แต่เราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ ก็ต้องซื้อขึ้น ก็เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงได้ทั้งวันนะฮะ นี่ อันนี้เรา จะไป ที่ hotel ฟุตบอลนะครับ คือปกติแล้วก่อนหน้านี้ เราจะลงกันที่สถานีโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แต่พอดี GPS นะครับผม ก็พาเรามา ลงที่ สถานีอะไรก็ไม่รู้ Exchange Quay Exchange Quay เราจะข้ามถนนกันได้เลยไหม เราข้ามได้เลยไหม
ได้ปะ
ได้แหละ
ก็ไม่มีไฟแดงเนาะ
ก็รถจะชนเอาหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูใช้ชีวิตบนความเสี่ยงมาก อันนี้เดินประมาณ10 นาที
เหมือนเรามาอีกทางนึงเนาะ
ก็พอๆกัน ถูกต้องคือถ้าไปที่ไอโอลด์แทรฟฟอร์ด station เนี่ยมันจะเป็นรถไฟสายสีชมพู
วันนั้นน่ะ อย่างวันนั้นน่ะที่เราดูเกมอ่ะแล้วเรามาคนนึงอ่ะก็เหมือนออกทีละหลายที่อ่ะเขามีทางกลับ
อ่ะฮะ ถูกต้องใช่มีหลายทางไงคือ
อีกอ่ะ
tram มันก็มีหลายเส้นทาง เอ้ย อันนี้คาเฟ่ฟุตบอล เฮ้ยเขาอยู่กันคาเฟ่ฟุตบอลเหรอ ใช่ป่ะ
เออเหมือนเป็นผับอ่ะ
นี่ป่ะ
ขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ไม่ขึ้นก็ไปหาเดอะแก๊งเลยอ้าว สวัสดีครับผม
ถ่ายรูปรอบสนาม
นี่เพิ่งมาถึงกันเหรอ
พอดีเนี่ยไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้ามาเพิ่งมาถึงด้วยแล้วก็
อ๋อ
ผมถ่ายรอบสนามมา
มาถ่าย
เหมือนกันผมก็เพิ่งมาถึงไปลงสถานีไหนเนี่ย
ชั่วโมง
โอลด์แทรฟฟอร์ด
อ๋อสถานีแล้วก็เดิน
มาไหนอะ
ครับพี่ เหมือนกัน
อ้าว
ไม่จริงไม่จริงนู่น
เอาเหมือนกันเหรอ ใช่เหรอ
ไม่
ไปไหนมา
มันเป็นการเดินทางที่ผิดพลาดของ Google Map ครับผม
เอา
ไปลงสถานีไหนก็เราก็เดิน
แม่งพลาด
เอาแต่ขึ้น
มา
tram ใช่ไหม
ขึ้นแทมครับผม
ใช่
แต่ไปลงเราไม่ได้ลงโอลด์แทรฟฟอร์ดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่คืออยากเปลี่ยนคือไม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศไง อยากเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อ
เขากินกันที่นี่ป่ะ
นี่ครับผม สวัสดีครับผมนี่ มาช้าแต่มานะ
ต่อโต๊ะไม่ได้นะถ้าต่อโต๊ะนี่จะโดนอีกเมนูหนึ่งคนละ20 ปอนด์
นะ เรียกค่า
นี่คือหน้าตาอาหารของที่ hotel ฟุตบอลนะครับผมโอ้โห อ่ะ จัดการเลย
เดินรถครับ